สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายของคนที่เกิดปีกุน แบบละเอียด 12 ราศีครับ ดวงรายปี 2564 สำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2502 2514 2526 2538 2550 หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็บวกลบอีก 12 ปีครับ คนที่เกิดในปีหมูครับ เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจดี เข้ากับคนอื่นได้ค่อนข้างง่าย เป็นคนที่มักจะสนใจใฝ่รู้ในสิ่งที่รอบข้างตน ดังนั้นครับ เป็นคนที่ค่อนข้างขยันเลยทีเดียว แต่คนที่เกิดปีหมูครับ เป็นคนที่จะไม่มักใหญ่ใฝ่สูง แต่โดยวาสนาของเขานะครับ คนที่เกิดอยู่ในปีกุนนี้ มักจะมีอยู่มีกินครับ และสุขสบาย เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาหาคนที่เกิดปีกุน คนที่เกิดปีกุนมักจะยิ้มสู้ได้ครับ เพราะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่แล้ว ในปี 2564 ครับ ซึ่งตรงกับปีนักษัตริย์ฉลู สำหรับคนที่เกิดปีกุนแล้ว ปีนี้ค่อนข้างที่จะถูกโฉลกครับ เรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีดีปีหนึ่งของคนที่เกิดปีกุนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าดวง 90% ของคนที่เกิดปีกุน ในแต่ละราศีนะครับ จะเกิดความโชคดีหลายๆด้าน ด้านการงาน ด้านการเงิน และด้านความรัก หลายๆด้านครับจะกลับฟื้นตัวเข้าหาคนที่เกิดปีกุน โชคลาภในปีนี้ครับค่อนข้างจะมีบ่อยครั้ง และเรียกได้ว่าบางท่านอาจจะเจอโชคใหญ่ ปีนี้ครับหลายๆท่านอาจจะรอคอย ในบางเรื่อง บางท่านรอที่ขายที่ รอที่จะมีรถมีบ้านครับ ความสำเร็จ รอคนที่อยู่ปีกุนอยู่ในปี 2564 นี้ คนที่เกิดปีกุนในราศีเมษครับ ปีนี้การงานของท่านจะดีตั้งแต่ต้นปีครับ แต่การเงินของคนที่เกิดปีกุน ยังจะต้องรอจนถึงช่วงกลางปีไปแล้วนะครับ การเงินถึงจะเริ่มดีขึ้น การงานจะเริ่มมั่นคงและโดดเด่นขึ้นตามลำดับครับ ความรักในปีนี้ครับ อาจารย์บอกว่ายังต้องรอต่อไปนะ เพราะความรัก มองดูว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร คนโสดครับ อาจยังต้องโสดอีกต่อไป แต่คนมีคู่ครับ ความรักของท่านจะพัฒนาและรักกันดีขึ้นจากเดิม สุขภาพในปีนี้ครับยังต้องระวังนะครับ เพราะมองว่าอาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ที่มาจากสาเหตุของการทำงานหนัก และสาเหตุจากการออกกำลังกาย อาการเจ็บป่วยจะอยู่ที่การเจ็บป่วยกล้ามเนื้อครับ มองดูว่าไม่หนักหนาสักเท่าใดแต่ก็สร้างความรำคาญให้คนที่เกิดปีกุนได้ โดยรวมแล้วปัญหาสุขภาพและอาการเจ็บป่วยของคนที่เกิดปีกุน ร่างกายของท่านจะแข็งแรงดีขึ้นครับ เรียกได้ว่าอาการจะทุเลา และมีทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับด้านโชคลาภครับ ในปี 2564 จะมีโชคค่อนข้างบ่อยครั้ง เรียกได้ว่าจะมีโชคแบบฟุกๆมาหาคนที่เกิดปีกุน บางท่าน มีลุ้นถึงโชคใหญ่ครับในช่วงกลางปีไปแล้ว ถือว่าในปีนี้ชะตาชีวิตของท่านจะพลิกฟื้นและดีขึ้นจากเดิมครับ คนที่เกิดปีกุนในราศีพฤษภครับ ธุรกิจในปีนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ มองว่างานที่เกี่ยวกับการค้าหรือธุรกิจส่วนตัวจะโดดเด่นและดีกว่างานประจำของท่านครับ เรียกได้ว่าคนที่ทำงานธุรกิจปีนี้มีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวได้เลยทีเดียว งานจะมาเข้าหาตัวท่านครับ บางท่านครับที่วางแผนไว้อยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเองหรือทำอะไรบางอย่างในปีนี้ ปีนี้ท่านจะได้ดั่งใจนึกครับ ท่านจะมีโอกาส และท่านจะมีช่องทางที่จะมีธุรกิจเป็นของตนเองได้ ส่วนงานประจำของท่านในปีนี้ก็ยังพอไปได้ครับ เรียกว่ายังมองถึงความมั่นคงอยู่ สำหรับผู้ที่มีงานอยู่แล้วมีธุรกิจอยู่แล้วครับ ก็มีโอกาสที่จะขยับขยายได้ในปีนี้ด้วย การเงินเรียกว่าดีขึ้นครับหลังจากที่ผ่านมาการเงินของท่านไม่ค่อยดีสักเท่าใดนะแต่ในปีนี้จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีครับเรียกได้ว่ามีทุนมีเงินหมุนเวียน มีเงินสะพัดในช่วงนี้ได้ใช้จ่ายจับสอยครับ เรียกว่าปี 2564 การเงินของท่านดีขึ้น แต่ดวงความรักไม่ค่อยดีนะครับ มักจะไม่ได้ถูกการเอาใจใส่สักเท่าใดจากคนรัก เรียกได้ว่าความรักของท่านไม่โดดเด่นครับความรักของท่านไม่ได้ดั่งใจเลย สุขภาพในปีนี้จะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วยด้วย คนเกิดปีกุนในราศีเมถุนครับ ปีนี้เรียกว่าดีกว่าปี 2563 ค่อนข้างมากครับ ปีนี้ครับ เรียกว่าฟ้าหลังฝนของท่านเลยทีเดียว ตัวท่านเองจะฟื้นตัวครับและจะขยับดีขึ้นหลายๆด้าน เริ่มตั้งแต่ด้านสุขภาพครับ ปีนี้สุขภาพของท่านจะดีขึ้น ร่างกายของท่านจะดี และ จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค สามารถทำงานได้เป็นอย่างดีด้วยครับ การงานจะกลับมาโดดเด่นครับ จะได้รับโอกาสอย่างดีบางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงงานนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงนั้น จะมองถึงความก้าวหน้า และจะมองถึงการเงินที่ดีขึ้นครับ การเงินในปีนี้ บอกได้เลยครับว่า ดีกว่าปีที่แล้วและทำให้ท่านยิ้มได้ตลอดทั้งปี ความรักนะครับ จะต้องรอไปถึงกลางปีนะสำหรับคนโสดถึงจะมีคนเข้าหาท่าน สำหรับคนมีคู่ครับ บอกได้เลยว่าความรักของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนรักของท่านยังให้ความช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีครับ ด้านโชคลาภครับ โชคลาภในปีนี้จะมีอยู่ในช่วงเดือนเมษาจนถึงเดือนกันยาครับ เรียกว่ายาวนานเลยทีเดียว ในช่วงนี้อาจจะมีโชคใหญ่เข้าหาคนที่เกิดในราศีเมถุนด้วย สุขภาพและร่างกายของท่านครับ ในปีนี้เรียกได้ว่าดีขึ้นจากเดิมมาก ร่างกายท่านแข็งแรงครับ อุบัติเหตุในปีนี้ไม่มีแน่นอนครับ เรียกว่าเป็นปีที่พ้นเคราะห์ คนปีกุนที่เกิดในราศีกรกฎครับ ปีนี้ก็มีความโชคดี บางท่านโชคดีถึงขั้นจะมีบุตรนะครับ การลงทุนในปีนี้เรียกได้ว่ากำไรงามเลยทีเดียวครับ สำหรับบางท่านที่รอการจะขายที่ ขายอสังหาริมทรัพย์ ปีนี้ท่านจะขายได้ตามต้องการครับ การงานยังมั่นคงครับ และยังพอไปได้เรื่อยๆ การเงินครับ การเงินจะดีขึ้น และจะมีคนเข้ามาสนับสนุนด้วยครับ เรียกได้ว่าปีนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดก สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ ปีนี้ทางด้านร่างกายอาจารย์บอกว่าแข็งแรงดีนะ แต่ปีนี้เหมือนจะมีเรื่องให้คิดค่อนข้างมากครับ ดังนั้นอาจจะมีภาวะที่เรียกว่าป่วยใจได้ อาจจะมีความเครียดนะ แต่อาจารย์มองว่ามันอยู่ที่ตัวท่านครับ เพราะคนราศีกรกฎเป็นคนที่ละเอียด และเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากอยู่แล้ว ดังนั้นควรดูแลตัวเองและหาเวลาพักผ่อน ให้เวลาผ่อนคลายกับตนเองบ้างนะครับ มันจะเกิดผลดีกับคนราศีกรกฎอย่างมาก สำหรับโชคลาภครับ หรือเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค ปีนี้ก็มีได้พอลุ้นครับ แต่บอกว่าคงไม่มีอะไรมากมายนัก ดังนั้นมิควรที่จะลงทุนเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคครับ คนที่เกิดปีกุนในราศีสิงห์ครับ ปีนี้เรียกว่าโชคดีเลยนะครับ มองถึงโชคใหญ่เกี่ยวกับด้านการงาน ในช่วงเดือนเมษายนไปแล้วครับ มีข่าวดีสำหรับคนที่รองานอยู่ บางท่านรอข่าวเกี่ยวกับการสอบบรรจุครับ ปีนี้บางท่านอาจจะประสบความสำเร็จ สำหรับนักเรียนนักศึกษาครับ ปีนี้ผลการเรียนของท่านจะค่อนข้างดี ด้านการเงินจะขยับดีขึ้นครับ เพราะคนราศีสิงห์ปีนี้จะขยันเป็นพิเศษครับ และความขยันของท่าน รวมไปถึงดวงชะตาในปีนี้ ท่านจะได้โอกาสหาเงินค่อนข้างดีครับ เรียกได้ว่ามีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินด้วย การเงินจะขยับดีขึ้นจากเดิม สุขภาพร่างกายในปีนี้แข็งแรงดีครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง แต่พ่อแม่ปีนี้มีเกณฑ์จะเจ็บป่วยนะครับ ดังนั้นควรดูแลและเอาใจใส่ด้วย ในช่วงกลางปีจะมีโชคลาภครับ บางท่านจะมีโชคใหญ่นะ คนที่เกิดปีกุนในราศีกันครับ ปีนี้สิ่งที่ท่านรอคอย จะประสบความสำเร็จครับ ชีวิตของท่านจะพลิกฟื้น แต่ปีนี้อาจจะต้องขยันเป็นพิเศษนะครับ เพราะโอกาสได้เข้ามาหาคนที่เกิดในราศีกันแล้ว ท่านควรที่จะเตรียมร่างกายให้พร้อม เพราะงานของท่านจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งที่ท่านรอคอย ไม่ว่าจะเป็นการขายที่ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน รวมไปถึงการสอบบรรจุเข้ารับราชการ หรือบางท่านที่รองานใหม่อยู่นะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านจะได้รับความสำเร็จในสิ่งที่ท่านรอคอยครับ ปีนี้ถือว่าถูกโฉลกมากๆ มีโอกาสที่จะพิสูจน์ตนเองอีกครั้ง เป็นโอกาสดีครับ และมองเห็นถึงความร่ำรวยได้เลยในปี 2564 คนที่เกิดปีกุนในราศีตุลครับ ปีนี้ค่อนข้างเด่นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ทั้งความรักและความใคร่ บอกได้เลยครับว่าความรักจะเข้าหาท่าน มักจะมีเพศตรงข้าม เข้ามาหาท่านครับ มาทั้งเรื่องดีๆ และอาจจะเอาเรื่องปวดหัวเข้ามาในชีวิตของท่านด้วย ไม่ว่าจะเป็นความรักใหม่ หรือจะเป็นความรักเก่าครับ ปีนี้มักจะไม่ขาดเกี่ยวกับเรื่องความรักเลยนะครับ ดังนั้นควรจัดการและบริหารให้ดี เพราะอาจารย์มองว่าอาจจะมีปัญหาตามมาเกี่ยวกับความรักของท่านในครั้งนี้ โดยเฉพาะคนมีคู่นะครับ มันอาจจะสร้างปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวของท่านได้ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ลักซ้อนครับ หรือเกิดมือที่3ซึ่งอาจารย์มองว่ามันจะเกิดจากตัวท่านนะ ที่เป็นคนก่อเรื่องนี้ขึ้นมา ด้านการงานและด้านการเงินครับ ก็เรียกว่าโดดเด่นไม่แพ้กัน การเงินของท่านจะดีขึ้นครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังในปีนี้ก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะ เพราะคนที่เกิดอยู่ในราศีตุลมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพ บางท่านมีเกณฑ์ถึงขั้นผ่าตัดนะครับสำหรับโชคลาภครับ ก็มีพอมาให้คนราศีตุลได้ชื่นใจ คนที่เกิดปีกุนในราศีพิจิกครับ ปีนี้เรียกได้ว่าจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับด้านการงานนะ ปีนี้เด่นเรื่องงานมากๆครับ ดังนั้นคนราศีพิจิกลงมือได้อย่างเต็มที่เลยครับ โอกาสเปิดสำหรับท่านแล้ว จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีครับ จากคนในองค์กรรวมไปถึงเจ้านายของท่านสำหรับผู้ประกอบการครับ ก็จะมีสิ่งต่างๆเข้ามาเอื้อทำให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจของท่านด้วยครับ การงานในปีนี้เปรียบเสมือนท่านได้ติดปีกเลยทีเดียวครับ มีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินด้วยครับ การเงินในปีนี้เรียกได้ว่าหมุนสะพัดกว่าปีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ต้องเตือนครับ ควรที่จะหันมาเอาใจใส่คนในครอบครัว ความรักของท่านควรจะต้องดูแลนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดการห่างเหิน หรือบางคู่ถึงขั้นกับเลิกลากันได้เลยครับ สุขภาพในปีนี้ครับ เรียกว่าแข็งแรงขึ้นจากเดิม มาถึงเรื่องโชคลาภครับ ปีนี้โชคลาภมาค่อนข้างบ่อยนะ ในช่วงเดือนเมษาจนถึงเดือนกันยายน เป็นโอกาสดีที่จะถูกรางวัลใหญ่ได้เลยทีเดียวครับ คนที่เกิดปีกุนในราศีธนูครับ ต้องรอถึงหลังสงกรานต์ก่อนนะครับ ชีวิตของท่านจะพลิกผันอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตของท่าน เหมือนฝันร้ายที่ผ่านมาจะจบลงครับ เรียกได้ว่าบางท่านจะเกิดความเครียดเกี่ยวกับด้านการงานด้านการเงิน รวมไปถึงเกี่ยวกับด้านความรัก แต่พอเข้าสงกรานต์ปี 2564 แล้ว ปัญหาทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขครับ การงานและการเงินของท่านจะได้รับโอกาสอย่างดี ความรักครับ จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสด เรียกได้ว่าพ้นเคราะห์และพบแสงสว่างได้เลยครับ สุขภาพของคนราศีธนูในช่วงต้นปีจะต้องดูแลตัวเองนะครับ พ่อแม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยด้วยในปี 2564 ส่วนเรื่องโชคลาภนะครับ อาจารย์มองว่าเป็นราศีหนึ่งที่จะถูกหวยค่อนข้างบ่อยในปี 2564 ด้วยครับ คนที่เกิดปีกุนในราศีมังกร การงานในปีนี้ผลลัพธ์ดีนะครับ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยครับ และต้องใช้ความพยายามมากหน่อย งานของท่านจะหนักและเหนื่อยครับ แต่ผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะ ถ้ามองเปรียบเทียบเป็นด้านตัวเงิน งานจะสร้างเงินเป็นอย่างดีครับ ดังนั้นการเงินในปีนี้บอกได้เลยว่าดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอน ความรักในปีนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวผลักดันที่ดีมากสำหรับคนราศีมังกรทำให้ท่านเกิดความทะเยอทะยานครับ และความอยากมีอยากได้ ความรักจะช่วยส่งเสริมท่านเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ครับ สถานการณ์ความรักจะกลับมาดีและหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนโสดครับ เหมือนจะมีรักใหม่กลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ท่านมีชีวิตชีวาอีกครั้ง คนมีคู่ครับ จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม และคู่รักของท่านเป็นอย่างดี สุขภาพแข็งแรงดีครับ และปีนี้ก็ยังมีโชคทำให้ท่านชื่นใจได้บ้าง คนปีกุนที่เกิดอยู่ในราศีกุมครับ โดดเด่นเกี่ยวกับด้านความรักนะ บางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านความรักมา บอกได้เลยครับ ความรักเก่าของท่านจะกลับมาครับ แฟนเก่าท่านจะกลับมาอีกครั้ง และมันจะมาพร้อมปัญหาครับ ดังนั้นช่วงแรกที่กลับมา อาจจะต้องปรับตัวและแก้ไขปัญหากันสักพักครับ อาจารย์แนะนำว่าควรที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกัน ถ้าตัวท่านเองยังมีความรักเขาอยู่ครับสำหรับคนมีคู่นะครับ สถานการณ์จะดีขึ้นไม่ทะเลาะกันเหมือนครั้งเก่าก่อน และคนมีคู่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรักของท่านเป็นอย่างดีในปีนี้ด้วยครับ การงานและการเงินเรียกได้ว่าได้รับโอกาสอย่างดี บางท่านที่ตกงานนะครับ จะได้งานปีนี้แน่นอน การงานของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ส่งผลเกี่ยวกับด้านการเงิน ปีนี้มีโอกาสถึงขั้นปลดหนี้ได้ครับ สุขภาพร่างกายของท่านดีขึ้น การเสี่ยงโชคโชคใหญ่จะมาช่วงกลางปีนะครับ คนที่เกิดปีกุนในราศีมีนครับ เป็นราศีหนึ่งเลยครับ อาจารย์บอกว่าโชคดีมากๆนะ ถ้ามองเกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงิน ปีนี้จะได้งานใหญ่ครับ และงานจะสร้างเงินเป็นอย่างดี มีโชคเข้าหาคนราศีมีนค่อนข้างบ่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและด้านการเงิน รวมไปถึงการเสี่ยงโชคด้วยครับ หมายถึงการเสี่ยงโชคมักจะมีมาบ่อยครั้งครับ และบางครั้งอาจจะมีรางวัลใหญ่ๆติดมือมาด้วย เรียกได้ว่าเฮงจริงๆครับในปีนี้ รวมไปถึงเกี่ยวกับด้านความรักนะ มองถึงจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้ความสนใจท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ครับ ดังนั้นอะไรที่ไม่ถูกต้องต่อศีลธรรม ควรจะละเว้นไว้ด้วยนะ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนคนราศีมีนเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องสุขภาพนะ อาจารย์มองว่าร่างกายของท่านจะไม่ค่อยแข็งแรง ดังนั้นครับ ดวงมันอาจจะไม่ตรงกันกับการงานและการเงินของท่าน สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นควรดูแลและเอาใจใส่ตัวเองด้วย เพราะดวงของท่านโดยรวมแล้วค่อนข้างดีมากครับ ในปี 2564 ครับ ตรงกับปีนักษัตริย์ฉลู สำหรับคนปีกุนแล้วเรียกว่าถูกโฉลกพอสมควรครับ คนที่เกิดปีกุนอาจารย์บอกได้เลยครับ ภาพรวมดวงของทั้ง 12 ราศีอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ อาจจะมีปัญหาบ้างในบางราศีแต่อาจารย์มองว่าเล็กน้อยครับ เมื่อท่านจะแก้ไขในจุดนั้น โดยรวมแล้วดวงค่อนข้างดี เสริมดวงกันหน่อยครับ ทิศมงคล ทิศที่จะนำโชคมาให้คนปีกุน ทิศตะวันออก ทิศเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ สีมงคลของคนที่เกิดปีกุนในปีนี้ ได้แก่สีแดง สีน้ำตาล สีส้ม สีชมพูและสีทองครับ หมายเลขมงคล หมายเลขในดวงของคนที่เกิดปีกุนในปีนี้ครับ หมายเลข 3 หมายเลข 5 และหมายเลข 7 สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้คนที่เกิดปีกุนทั้ง 12 ราศีนะครับ ในปี 2564 นี้ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ